893 ธรรมมีมรรคเป็นอารมณ์เป็นไฉน จิตตุปบาทที่เป็นญาณสัมปยุตฝ่ายกามาวจรกุศลสี่ดวง จิตตุปบาทที่เป็นญาณสัมปยุตฝ่ายกิริยาสี่ดวง สภาวธรรมเหล่านี้ที่มีมรรคเป็นอารมณ์ แต่ไม่มีเหตุคือมรรคก็มี ที่มีมรรคเป็นอธิบดีก็มี ที่จะกล่าวว่ามีมรรคเป็นอารมณ์ก็ไม่ได้ ว่ามีมรรคเป็นอธิบดีก็ไม่ได้ก็มี อริยมรรคสี่ไม่มีมรรคเป็นอารมณ์ แต่มีเหตุคือมรรค ที่มีมรรคเป็นอธิบดีก็มี ที่จะกล่าวไม่ได้ว่ามีมรรคเป็นอธิบดีก็มี รูปาวจรจตุตฌานฝ่ายกุศลและฝ่ายกิริยา อเหตุกกิริยา มโนวิญญาณธาตุที่สหรคตด้วยอุเบกขา สภาวธรรมเหล่านี้ที่มีมรรคเป็นอารมณ์ แต่ไม่มีเหตุคือมรรค ไม่มีมรรคเป็นอธิบดีก็มี ที่จะกล่าวไม่ได้ว่ามีมรรคเป็นอารมณ์ก็มี จิตตุปบาทที่เป็นญาณวิปยุตฝ่ายกามาวจรกุศลสี่ดวง อกุศลทั้งหมด กามาวจรวิบากทั้งหมด จิตตุปบาทฝ่ายกิริยาหกดวง ฌานสามหรือฌานสี่ที่เป็นรูปาวจร เบื้องต้น ฝ่ายกุศล ฝ่ายวิบาก และฝ่ายกิริยา จตุตฌานวิบาก อรูปสี่ฝ่ายกุศล ฝ่ายวิบาก และฝ่ายกิริยา สามัญญผลสี่ สภาวธรรมเหล่านี้จะกล่าวว่ามีมรรคเป็นอารมณ์ก็ไม่ได้ ว่ามีเหตุคือมรรคก็ไม่ได้ ว่ามีมรรคเป็นอธิบดีก็ไม่ได้ รูปและนิพพานจัดเป็นอนารมณะ